เธอผู้โชคดีนะเธอขนหลุดเนี่ย เธอสวยเหมือนกันนะเนี่ย แม่ชอบไหมคนนี้ อาจจะไปพักได้แล้วนะ ขอบคุณมาก ครับแม่ ขอบคุณครับ หายเหนื่อยแล้วขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ เคลียร์จดหมายกันสักนิดขอแบบเป็นเมดเล่เป็นเมดเล่แบบ เพลงละคำสองคำแล้วจบ ครับแม่ อ๋อให้แหวน ขอบคุณครับ รักน้องพรด้วยนะขอบคุณมากครับ รักข้างกองฟางเดี๋ยวจัดให้อะไรแม่ อยากตามไปบ้านด้วยมีแม่ มี นางกวักด้วย ต้องซื้อเวลาเพิ่มสัก3 ชั่วโมงครึ่งครับผม โอเคครับมา จดหมายมาเลย เคลียร์จบแล้วเดี๋ยวถ่ายรูป <coughs> มา พร้อมรันแล้วครับ อยากตามไปบ้าน โบมานี่ดีกว่าโบมานี่โบ เดี๋ยวอ่านปุ๊บโบเปลี่ยนไปเลยนะ อยากตามไปบ้านแดดอ่อนๆตอนเย็นๆฉันก็มาเดินเล่นดูคนตลาดนัด ร้องไห้หาพ่อเธอหรือเห็นเธอตะโกนหาพ่อเจ็บช้ำจนน้ำตาคอให้พ่อมาเช็ดน้ำตา ฝากจะไปฝากดวงใจดวงนี้ไว้ที่ศาลเมื่อคราวพบดวงมารสาวตาหวานสกลนคร หนุ่มทุ่งกระโจมทองฝากเพลงรักลอยล่องสู่ห้องใจสาว ก่อนนิกาอยู่ไหน หัวใจ พี่คร่ำครวญหา แบกรักมานานมานานแสนนานเต็มที อ้างว่ามือกองโกรธมากเดี๋ยวได้อย่างนี้ ไม่มีใครช่วยแบ่งเบา กรุงไทย989อะไรนะไม่ใช่ นี่ ไม่อาจเปลี่ยนใจฉันคงไม่อาจทำให้เธอเปลี่ยนใจ ฉันคงไม่อาจทำให้เธอกลับมารักฉัน ติดเอ็นสถานจากบ้านมา6 ปีเรียนอะไรคนดีถึงจบยากเย็นจริงหนอคิดถึงแม่เพลงอะไรไม่รู้เอาข้ามไปก่อน ที่กำแพงแสนขอแรงใจ ขอจองเป็นแรงใจ ขอจองคนดีอย่างน้องไว้เป็นแรงใจ จะทำให้เธอเห็นค่าให้ได้ฝันที่อยู่ไกลจะสู้ให้เธอทำไมต้องเธอเธอ เมื่อไรที่อยู่ใกล้เธอฉันรู้สึก ราวกับเคลิ้มไป ไม่เป็นตัวเองไม่เหมือนเคย ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราวโทษน้องก้อยรอพี่สักหน่อยแม่กลอยใจจ้า สูงด้วยที่ให้สัญญา พระจันทร์ไม่เต็มดวง ใจแอบเหงาในห้องเช่าข้างโรงงาน คนไกลบ้านใจลอยไปถึงบ้านเรา หอมเอ่ยหอมดอกกฐิน รวยระรินเคล้ากลิ่นกองฟาง ที่อะไรอะหัวใจ มาให้พิจารณาข้ามข้ามพอละเหนื่อย โอเคหมดแล้วขอบคุณครับ โอ้ย ครับแม่ รอรักริมทะเล ขึ้นต้นไงนะแม่ลืมตลอดเลยเพลงเนี้ย เถียงกันแล้วขึ้นต้นรักเลย เดี๋ยวนะ ส่วนผสมฟ้าถล่มจะขึ้นผสมลมทะเล คลื่นปั่นน้ำปู คลื่นปั่นน้ำปวดลมหวนขึ้นหาด เหมือนมัจจุราชเปิดกรุปล่อยพายุเก กระชานกระโชกต้นไม้โยกหันเห ลมคลื่นเคเก เมื่อพายุเกกรำกลาย ขอบคุณครับแม่ ถ่ายรูปกันสักนิดนึงจะเซลฟี่เซลฟี่ อ๋อแล้วน้องพรไม่เอาแล้วโอ้ เนอ น้องพรแต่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  พรจ้ หาพร คืนนี้ขอนอนบ้านพรด้วยได้ไหม แต่ก่อนจะไปถ่ายรูปก่อนไวๆพรเอ้ย มา ถ่ายรูปกันครับ หนึ่ง โอเคไหม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม สามสองหนึ่ง โบโบกมือดิอยู่ในกล้องเนี่ยโบเห็นปะ เออเออดีละ โอเคครับ เรียบร้อยนะ อ่ะ แม่ขออีกรูปนึง
2 3 1 2 3 2 3 1
มา หนึ่งสองสาม ขอบพระคุณมากครับ บทเพลงต่อไปนี้ พบกับบทเพลง รักเก่าข้างกองฟางแล้วก็ขอกินน้ำด้วย จับมาเลยจ้ะจานจ๋า